ค่ะ มาพ้อกับช่องยายหน็อกพาเลาะเนาะจ้า มื้อนี้เป็นมื้อเฮาสิเกี่ยวข้าว เฮาสิมาปลุกแม่เจ้าเนาะจ้าเนาะ สาธุคุณแม่เจ้าธรณีเด้อ ลูกหลานบาบน อย่าให้มีฝนมีฟ้า เกี่ยวข้าวก็ให้ได้หลาย ราคาดีๆ ขออย่าให้มีฝนมีฟ้า บาบนไว้พาหวานห้าพาเนาะจ้าเนาะ บาบนพาไว้บ่ให้มีฝน 5 มื้อ แล้วก็ให้ได้ขายข้าวราคาดีๆ เด้อ สาธุคุณแม่เจ้าธรณี ไป ไปบ้านเฮาพาไปเบิ่งเพิ่นเกี่ยวข้าวเนาะจ้าเนาะ อันนี้สิเกี่ยวข้าวไว้ เพิ่นสิเอาไว้สีกินเนาะจ้าเนาะ ฝั่งนี้บ่หลายไฮ่ โอ้ บ่คักคัก ก็บ่หลายจ้ะ เฮ็ดหน่อยๆ สิบ่ได้บ่สองสามสอบ กำลังเตรียมของจ้า
ข้าวจะเป็นจังได๋ ข้าวเป็นหย่อมๆ
ยังเขียวอยู่เนาะค่ะ เทิงเขียวเทิงเหลืองก็บ่เป็นหยังดอก ราคากำลังดีเพิ่นว่า ราคากำลังงาม กำลังดี ถ้าเฮาสิเอาไว้อีกจักหน่อย ยายก็ย้านฝนตกมาเนาะค่ะเนาะ ผู้เพิ่นรับซื้อเพิ่นว่าซื้อได้ เฮาก็ขายตั๋ว ค่ะ เบิ่งติล่ะค่ะ ตอนนี้เป็นนาน้องสามสี่ไฮ่นี่ นายายก็ไต่กันลงไปนี่ล่ะค่ะ เบิ่งติล่ะนาเพิ่น เป็นแล้วเบิดแต่อีโตนยาย
ยังว่า 1,500 อยู่นี่
มันบ่ได้เงินสด เฮาอย่าเอาไป เอาบ้านปู่เตี้ย สะออนนกเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแหน่ ขายข้าวนาปังปี 2568 เนาะจ้ะเนาะ ขายข้าวในราคา ตันละ 1,520 บาท แต่ว่ายายเอาไปขายมื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิได้เท่าใด บางทีเพิ่นก็หักว่ามันยังเขียวแหน่ ก็บ่ทันฮู้เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นกำลังไปขายอยู่ เฮาแต่ได้เที่ยวเดียว ตันหนึ่งก็ 120 กิโลแม่นบ่ค่ะ ยายก็บ่ฮู้ ฮู้แต่ว่าขายเป็นตันเป็นแสน แสนละ 1,520 บาท แต่ว่าคันเป็นตันยายก็ไล่บ่ฮู้ว่ามันสิได้เท่าใด หมื่นเท่าใดบ่ฮู้ ยายก็บ่ฮู้ ฮู้จักว่าแต่เป็นแสนละ นก หมุนเวียนมาคือเก่าเนาะจ้ะ เวลาเฮาไถสิหว่านข้าว ตอนเฮาหว่านข้าวเพิ่นก็มีนกมากินอันพวกแมงซอน แมงไม้ แมงตอก อันนี้คือกัน เวลาเฮาเกี่ยวเพิ่นก็มาคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ครบรอบหมุนมาคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ข้าวเพิ่นจะอยู่ใกล้ๆ บ้านมัน บ้านยายนี่ล่ะ ออกมาโลกว่า